ครับสวัสดีครับ อยู่ที่ทุ่งนาครับวันนี้ ครับอยู่ที่ทุ่งนาครับไถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะทำนาปรังนะครับ ก็อยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงการตากดินให้มันแห้งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดินยังเปียกอยู่นะครับ ก็อีก2 วันก็หว่านนะครับ หว่านแล้วก็เอารถมาปั่นนะครับ ครับบรรยากาศการทำนาปรังนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ5 ไร่นะครับ ทำไม่เยอะครับ ขนาดพอดีครับ ช่วงนี้ครับ นี่นะครับ การทำนาปรัง ครับพื้นที่ ก็ไถให้หญ้ามันตายหน่อยนะครับ แดดออกกำลังดีเลยครับช่วงนี้ดินก็จะแห้งนะครับ ไม่ให้มันเปียกมากนะครับ ให้หญ้ามันตายนะครับ ครับทักทายเพื่อนๆนะครับที่ทุ่งนา บรรยากาศการไถนะครับ บางจุดก็เริ่มไถไปแล้วครับฝั่งนู้นจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ครับ เนี่ยก็รอให้ดินแห้งก่อนครับ 2-3 วันนี้แหละครับ นะครับ ให้หญ้ามันตายด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนา ทักทายเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ไถเมื่อวานนะครับที่ผมลงไปแล้วนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็คือวันตากแดด2 วันนะครับ3 วัน ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนหว่านนะครับเพื่อนๆ ตอนหว่าน พอหว่านเสร็จพอข้าวมันขึ้นแล้วก็เอาน้ำเข้านะครับ หว่านแบบแห้งนะครับ ไม่เหมือนแถวภาคกลางนะครับเขาจะหว่านแบบนาต้มเลยนะครับหว่านแบบเปียก ปั่นแบบเปียกแล้วก็หว่านข้าวนะครับแต่อันนี้เขาปั่นแบบ หว่านแบบแห้งนะครับแถวภาคอีสานนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีหญ้านะครับเพราะว่าส่วนมากเขาไม่ได้ ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เขาจะทำแบบไม่มีหญ้า แบบนี้จะไม่มีหญ้าเลยนะครับ ก็กำลังปรับพื้นที่ดินอยู่นะครับตอนนี้ ครับฝั่งนี้ก็จะมีรถกำลังไถอยู่นะครับ ก็ตรงไหนไม่เสมอเขาก็ชนปรับให้เสมอ เพื่อเวลาน้ำเข้าน้ำจะได้เข้าทั่วถึงทุกคันนานะครับทุกพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับที่ทุ่งนานะครับ เตรียมจะทำนาปรังกันครับ วันนี้ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปทุกวันนะครับ หญ้าก็เริ่มตายแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก การติดตามทุกคนเลยนะครับ จะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ